มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน คนเลี้ยงไม่มีรายได้ประกาศขายช้าง ไม่ดุร้าย ขายล้านเดียว แม้ผูกพันมากว่า ยี่สิบ ปี นายดิษฐพงษ์ ท้าวขว้าง อายุ สี่สิบห้า ปี ชาวจังหวัดลำปาง ได้เปิดเผยว่าตนได้ประกาศขายช้างที่เลี้ยงอยู่จริง เป็นช้างบ้านตัวผู้ ชื่อพังบุญชู อายุ สี่สิบห้า ปี เนื่องจากภาวะเศรษฐกิจตกต่ำไม่มีรายได้ เดิมตนเองซื้อพังบุญชูมาจากปางช้าง จังหวัดเชียงใหม่ราคา สามแสน บาท เมื่อปี พศสองพันห้าร้อยสี่สิบหก นำมาเลี้ยงดูแล ชักลาก ทำไม้ เมื่อช่วง ยี่สิบ ปีที่ผ่านมา พอรัฐบาลประกาศปิดป่าไม่สามารถทำ จึงได้นำช้างออกทัวร์รับบริการ จ้างนักท่องเที่ยวตามสถานที่ท่องเที่ยวทั้งในเชียงใหม่แล้วก็เชียงราย ช่วงที่เศรษฐกิจยังดีมีรายได้ สองหมื่นห้าพัน บาท พอมีเงินเลี้ยงดูครอบครัวได้ และเคยมีคนขอซื้อช้างในราคา หนึ่งล้านเจ็ดแสน บาท แต่ไม่ขายเนื่องจากยังมีความผูกพันกับช้าง และมีรายได้อยู่ ปัจจุบันประสบปัญหาเศรษฐกิจ เมื่อไม่มีนักท่องเที่ยวปางช้างก็ไม่ได้จ้างต่อ ต้องนำช้างกลับไปเลี้ยงดูแลที่บ้าน ไม่มีรายได้ ต้องไปปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ขาย นำรายได้มาดูแลครอบครัวแล้วก็ช้าง พอปล่อยเลี้ยงในป่า ช้างก็ไปกินข้าวโพดและต้นข้าวของชาวบ้านเสียหาย ต้องจ่ายค่าเสียหายครั้งละ หนึ่งถึงสองหมื่น บาท เมื่อปล่อยเลี้ยงในป่าไม่ได้ก็ต้องล่ามช้างไว้ในป่า ให้หากินเองตามธรรมชาติ ช่วงเช้ากับเย็นจะเอาน้ำและหญ้าที่ซื้อและเก็บเกี่ยวไปให้ แต่ปัจจุบันพื้นที่แห้งแล้ง ขาดหญ้าให้ช้างกินต้องหากินใบไม้ใบไผ่เองในป่า นึกแล้วก็สงสารช้าง ตนทำไร่ปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ขายราคาก็ไม่แน่นอน ขายได้กำไร หนึ่งถึงสองหมื่น บาท ก็ไม่พอค่าใช้จ่าย ตนจึงได้ตัดสินใจประกาศขายช้าง เป็นช้างงาเดียว ข้างซ้ายยาวประมาณ สิบ นิ้ว ตัวช้างหนักประมาณ สามพัน กิโล อายุ สี่สิบห้า ปี มีหนังสือรับรอง รูปพรรณสันฐาน และฝังชิปเรียบร้อย ราคาประมาณ หนึ่งล้านบาท เพื่อนำทุนมาต่อยอดทำมาหากินต่อไป ถึงแม้จะเสียดาย เพราะมีความผูกพันที่อยู่ด้วยกันมามากกว่า ยี่สิบ ปี เป็นช้างสุภาพดีไม่ดุร้าย ปัจจุบันมีผู้สนใจซื้อช้างโทรมาคุยแล้ว สามถึงสี่ ราย แต่ยังไม่ได้คุยถึงรายละเอียดกัน คนเลี้ยงช้างไม่มีรายได้ประกาศขายช้าง ช้างไม่ดุร้าย ขายล้านเดียว แม้ผูกพันมากกว่า ยี่สิบ ปี ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ